ผู้หญิงคนรุ่นใหม่มาทำกบอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยเห็นกัน
ของแท้ได้นี่พุ่นน่ะโอ้จับกบท่านอยู่ตอนนี้
<laughs>
<laughs>
ครั้งแรกบ่คิดค่ะพี่บ่คิดว่าเจ้าของสิอยู่ได้ประมาณ
มือหนึงเคยขายสูงสุดได้จักโตครับ
เคยถึงประมาณแสนตัว ลูกกบไซส์หนึ่งบาทแสนตัว ลูกค้าเอาวันเดียว
ส่งเป็นแสนโตพุ่นน่ะ
ใช่ค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจเองทำเองแบบเราเห็นช่องทางหาเงิน
ครับ
เราเห็นรายได้
อ่า
มีความสุขด้วย แล้วก็ใช่หลายๆอย่าง
เนาะ ได้เงินหลายปานนี้เป็นหยังสิบ่มักนะครับ
ถูกต้อง
มือละแสน
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับนี่มือนี้สิพามาเบิงผู้สาวเลี้ยงกบครับนี่ครับบ่าวนิวอยู่กับน้องป๊อบระฐานิตโกพลพิกัดบ้านแดนสวรรค์ตำบลอุ่มเม่าอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนี่ครับน้องป๊อบสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมเลี้ยงเลี้ยงเองอีหลีป่ะเนี่ย
เลี้ยงเองค่ะ
เลี้ยงเอง
ใช่
เลี้ยงเองขายเอง
ถูกต้องค่ะ
ครับผมเอาเลี้ยงกบมาทั้งหมดจักปีครับ
พ่อกับแม่ทำมาประมาณ สามสิบ ปี แต่ป๊อปเพิ่งมาทำประมาณ สอง ปีค่ะเต็มตัว
ครับ โอ้เขากลับมาอยู่บ้าน
ใช่ค่ะ
กลับมาเฮ็ดซอยพ่อแม่
ใช่ค่ะ
ครับผมทั้งหมดเลี้ยงอยู่นี่พื้นที่หลายปานไหนครับ
พื้นที่ประมาณ สี่ ไร่ค่ะ
สี่ไร่
ใช่
ครับผมรุ่นนี้เอารุ่นนี้จักเดือนนี่ครับ
ตัวนี้ประมาณ สี่สิบ วันค่ะ
สี่สิบมื้อ
ใช่
โอ้พร้อมขายแล้วบ่ครับนี่
ยังไม่พร้อมค่ะ เหลืออีกนิดนึง เดี๋ยวอีกประมาณ สาม วัน สี่ วันค่ะ
อีกสามสี่มื้อ
ใช่ค่ะ
โอ้คือ
จะเป็นไซส์หนึ่งบาท
คือขายบ่ทันได้รุ่นนี้
เอ่อ ยัง ยังตัวน้อยอยู่ค่ะ รู้สึกว่ายังตัวน้อยค่ะ
บ่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
ต้องเอาตัวใหญ่กว่านี้นิดนึง
รุ่นนี้ เพิ่นกินหยังรุ่นนี้ครับ
อา อาหารปลาดุกเบอร์หนึ่งค่ะ ของ Fish First
หันปลาดุกเบอร์หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับอู้นี่อยู่ในนี่ประมาณจักโตครับน้องปั๊บ
ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ค่ะพี่
สองหมื่นห้าต่อหนึ่งบ่อนี่บ่
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ทั้งหมดมีจักบ่อ
ทั้งหมดมีประมาณ สี่สิบ บ่อค่ะ
สี่สิบบ่อ
ใช่ค่ะ
อู้นี่บ่เวลาเขาเวลาสิขายให้จังสิบ่
ค่ะ ใช่ ต้องตักอย่างนี้ค่ะ
กวาดเลย
กวาด กวาดเข้าค่ะ
เอามือกวาดบ่
ถูกต้องค่ะ
บ่ย่านขี้ต้มเขาเล็บบ่
ไม่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ได้ตังค์ <laughs>
<laughs> โอ้โอ้แสดงว่าของแท้เลยนี่
ใช่
แสดงว่าเฮ็ดอีหลีตัวนี้พุ่นน่ะ
ทำจริงค่ะ
กวาดเขาจังซี่เลยโอ้ครับเขาเริ่มขายนี่เพิ่นอายุหลายปานใดเขาจังสิขายได้
สี่สิบห้า วันค่ะ ปล่อย
สี่สิบห้ามื้อ
ใช่ค่ะ เป็นไซส์หนึ่งบาท สิบห้า วัน
ครับใส่หนึ่งบาทอยู่นี่ว่าง่ายๆคือเฮาเฮ็ดครบวงจรเลยบ่ครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะ ตั้งแต่พ่อแม่พันธุ์ออกไข่เองทุกอย่างเองค่ะ จนถึง อ่าขายขายลูกกบ
ครับ
ค่ะ
ขายพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ขายทุกไส้เลย
ใช่ค่ะพ่อพ่อแม่พันธุ์ลูกออสลูกกบค่ะ
ครับ อู้เป็นตะเบิงแห้งพุ่นนะครับพี่น้องพุ่นนะ เวลาเวลาเฮาเฮาสิตักนี่เฮาต้องเปิดน้ำใส่จังซี่บ่
ใช่ค่ะเปิดน้ำให้เต็มให้เขาลอยค่ะแล้วเราก็ตักเลยจะตักง่ายค่ะ
ครับ
ใช่
โอ้
น้ำต้องเยอะกว่านี้นิดนึง
นี่ละกวดใส่เรื่อยๆจังซี่ละ
ใช่ค่ะ เขาก็จะอยู่อย่างนี้
<laughs> เพิ่งเด้ครับนี่ครับลุยกับขี้ตมเลย
ค่ะ
<laughs> เอา เบิ่ง ใส่รุ่นนี้จริงๆนี่บ่ทันพอขายเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะต้องสี่สิบห้าวันค่ะ
ยังน้อยอยู่
ยังเล็กอยู่ค่ะยังไม่ได้ไซส์
ครับใส่จับเบิ่งใส่มือเบิ่งล่ะเพิ่นใหญ่ส่ำใด
นี่ค่ะ
โอ้ครับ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  ยังบ่ทันได้ใส่เด้อครับพี่น้องนี่ครับ ต้องเลี้ยงไปอีกให้เพิ่นโตส่ำใดสิได้ขายครับ
ประมาณหนึ่งบาทจะประมาณนี้ค่ะต้องต้องได้ไซส์นี้
ครับ ตัวละบาท
ใช่
โอ้ใหญ่เติบอยู่ได้เนาะ
ถูกค่ะ
ครับปันถ้าตัวละสองบาทเดี๋ยว
ถ้าตัวละสองบาท
สี่สามสองนิ้วนี่บ่
อ่าประมาณเท่า ต้อง ต้องเทียบไหมคะ
ครับใหญ่กว่านี้
ใช่ต้องใหญ่กว่านี้ค่ะนิดนึงค่ะ
โอ้ ครับ ขายทุกทุกระดับตั้งแต่หวกตั้งแต่กบน้อยกบใหญ่
ค่ะ
กบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ถูกต้องค่ะ
ครับผมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ขายอย่างไรครับ
คู่ละสองร้อยค่ะพ่อแม่พันธุ์
ครับ
ถ้าตัวเมียอย่างเดียวร้อยยี่สิบตัวผู้อย่างเดียวตัวละร้อยค่ะถ้าเอาเป็นคู่คู่ละสองร้อยบาท
อืมได้ข่าวว่าตอนนี้ขายดีแห้งบ่
ก็ก็พอได้ขาย
<laughs> เอาพี่น้องหลายๆคนอยากเลี้ยงกบแต่ว่าบ่ทันฮู้วิธีการเลี้ยง นะครับสมมุติว่าซื้อไปตัวน้อยๆซ้ำนี่เอาสิไปเตรียมบ่อจังไดเลี้ยงจังไดให้อาหารจังได
ค่ะ กระกระเตรียมแยงแยงค่ะแยงเขียว
ครับ
ตะข่ายเขียวแล้วก็ลวดแล้วก็ ไม้ไผ่อะค่ะ
โหล้อมไว้แนวนี้
ค่ะล้อมล้อมเลยค่ะต้องล้อมแบบบ่ให้เพิ่นออกได้อะค่ะ
ครับ
ประมาณเมตรห้าสิบค่ะความสูง
โอ้ อืมเขาจะบ่สิโดดออก
ใช่ค่ะ
ครับ เฮาให้อาหารหยังที่แรกเลย
ตั้งแต่เกิดเลยเราให้อาหารของ Fish First โปรตีนสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับ
ใช่
อาหารกบหรืออาหารปลา
อาหารปลาค่ะเราให้อาหารปลาเลย
โอ
ใช่ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
้ บ่จำเป็นต้องให้อาหารกบ
ใช่ค่ะไม่ไม่จำเป็นแต่ถ้าสมมติว่าอาหารกบโดยตรงจะดีกว่า
ครับ
ใช่ค่ะ
ตัวก็สิแพงกว่า
ใช่แพงกว่าค่ะ
ครับผม
อันนี้คือการลดต้นทุนเพราะว่าเฮาเฮาเลี้ยงกบน้อยแม่นบ่คะ ในการ ส่งให้ลูกค้านี่ค่ะให้ให้ลูกค้าไปเลี้ยงต่อกะอยากให้แนะนำที่ทางที่ดีก็คือเป็นอาหารกบโดยตรงเลยค่ะ
อืม ครับอยู่นี่เฮาสิพอขายหมดปีบ่ครับ
ไม่ค่ะจะหมดแล้วค่ะจะประมาณเดือนกันยาหมดค่ะ
โอ้สิขายฮอดเดือนกันยายน
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
จะมาเริ่มขายอีกเทื่อนึงเดือนใด
ประมาณเดือนมีนาค่ะ
เดือนมีนาคม
ใช่ค่ะ
พักบ่กี่เดือนที่นี่
ใช่ค่ะมันพักไม่กี่เดือนก็จะเริ่มขายได้
ครับผม ก็คือหมดฤดูหม่องนี้เขาก็เอาออกหมดเลย
ใช่ค่ะเอาออกหมด
ครับ เอาไว้แต่พ่อแม่พันธุ์บ่ครับ
ถูกต้องค่ะเก็บพ่อแม่พันธุ์ไว้ไข่ไข่ปีหน้า
โอ้
ไข่เดือนมีนาค่ะ
ครับผม
ใช่
ตอนนี้เขามีมีรุ่นไหนแน่ครับอยู่นี่
ตอนนี้มีเหลือไซส์หนึ่งบาทค่ะค่ะไซส์สองบาท
หนึ่งบาทสองบาท
ใช่ค่ะหนึ่งสองบาท
ครับ เอาเลี้ยงกบนี่เขามีปัญหาอย่างแน่ครับ ปัญหาการตายเนี่ยเอาเกิดมาจากอย่างแน่
ติดเชื้อค่ะพี่
ติดเชื้อ
ติดเชื้อลูกกบติดเชื้อ
ครับ
หน้าฝนอย่างเงี้ยลูกกบจะป่วยง่ายค่ะ
หน้าฝนเวลาฝนตกมาจั่งสิบ่
ค่ะฝนตกหลายมื้อติดต่อกันนะคะเพิ่นบ่ได้รับแสงแดดแม่นบ่คะเพราะเพิ่นบ่ได้รับแสงแดดเพิ่นก็สิป่วยง่ายคือเด็กน้อยอะค่ะ
ครับ
ใช่
เขามีวิธีการอันแก้ไขบ่ครับ
ก็เสริมวิตามินให้เขาค่ะเสริมวิตามินให้กบ
เสริมวิตามินให้เพิ่น
ใช่ค่ะ
วิตามิน เอ หรือ บี
ดี
<laughs> วิตามินสำหรับสัตว์เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะวิตามินสำหรับสัตว์ค่ะบำรุงใช่
ครับ
ค่ะ
คือว่าจั่งใดมาผสมกับอาหารจั่งซี้บ่
ใช่ค่ะไปคลุกกับอาหารผสมน้ำ แล้วก็ใส่อาหารแล้วก็คลุกทิ้งไว้สิบห้านาทีแล้วก็ให้เขาค่ะ
ครับ
ค่ะ
ว่าง่ายๆก็สิให้ช่วงช่วงหน้าฝนนี่ล่ะ
ใช่ค่ะหน้าฝน
จักมื้อให้เทื่อหนึ่งครับ
ก็ให้ให้ทุกวันค่ะให้ให้เขากินทุกวันทุกวันนะคะวิตามิน
โอ้ซุมื้อเลยบ่ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าถ้าหน้าฝนจะให้เขากินทุกวันเลย
โอ
ใช่
้ ว่าง่ายๆก็คือเตรียมร่างกายให้เพิ่นแข็งแรง
ถูกต้องค่ะ
เพื่อฟ้าใหม่ฝนใหม่มาจักฝนเพื่อมันอาจสิมีกรดมีหยังว่าซั่นเถาะ
ใช่ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ป้องกันเขานอกป้องกันเขาแบบว่าติดเชื้อ
ถูกต้องค่ะ
ครับก็เฮ็ดให้เพิ่นแข็งแรง
ถูกต้องค่ะ
พวกเกลือหยังสิได้ใส่นำบ่ครับ
เอ่อที่ฟาร์มไม่ได้ใช้ค่ะ
ครับ
ที่ฟาร์มไม่ได้ใช้เกลือไม่ได้ใช้อะไรเลยยกเว้นวิตามินอย่างเดียวที่เราให้
วิตามินอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ สาเหตุการตายก็สิมีซ้ำนี่ เพิ่นกินกันบ่ครับ
กินค่ะเป็นเรื่องปกติค่ะแต่ว่าเราต้องขยันคัดไซส์ค่ะอาทิตย์ละครั้งคัดไซส์เขาค่ะคัดตัวเล็กตัวใหญ่เพื่อลดการกินแล้วก็อาหารต้องให้เพียงพอค่ะใช่ให้อาหารเพียงพอคัดไซส์อันนี้คือการลดการกินของเขาได้ค่ะ
ครับ บ้านนี้นอกจากเพิ่นกินกันเองแล้วมีนกมีงูหยังมากินบ่ครับ
มีค่ะเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเราก็จับหรือว่าใช้ดางปิดปากบ่อไว้เลยก็ได้เพื่อลดการเพื่อเพื่อลดนกลงมากิน อ่างูเราก็จับออกอย่างเงี้ยปกติค่ะ
จับหยังก็จับออม
จับจับออมเลยค่ะแกง <laughs>
<laughs> จับออกจับออก <laughs> ครับ
จับออกอ่าจับออกจากบ่อเอาค่ะ
โอ้นกมานี่เฮาก็กางด่างกางหยังจั่งซี้ล่ะ
กางดังปิดปากบ่อไว้เลยค่ะ
โอ
ใช่
้
ใช่
นี่คือวิธีป้องกันเด้อครับ เพราะว่ามีเคยมีพี่น้องถามมานะครับว่า
ใช่ ใช่ค่ะใช่
เพิ่นเลี้ยงหลายปานนี้นกบ่กินบ่จั่งซี้นะครับ
อ่า กินค่ะเป็นเรื่องปกติเลยแต่ว่าเฮาก็ต้องหาด่างมาปิดปากบ่อไว้อะค่ะใช่
ครับ บ้านตานี่น้องป๊อบครับ
ค่ะ
เลี้ยงหลายปานนี้เรื่องน้ำเรื่องหยังเดะ
อ่าน้ำเฮาใส่น้ำห้วยค่ะเป็นน้ำห้วย
ครับ
น้ำห้วยแล้วก็น้ำน้ำสระแล้วก็น้ำบ่อค่ะสามอย่างเลยค่ะรวมกัน
สูบมาใส่
สูบขึ้นมาใช่ค่ะ
เปลี่ยนโดนปานใดครับบ่อหนึ่ง
ก็เช้าเย็นค่ะให้น้ำเช้าเย็น
บ่ครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าต้องเปิดน้ำเช้าแลงบ่ใส่เพิ่นนี่
ใช่ค่ะเช้าประมาณเจ็ดโมงเย็นประมาณห้าโมงค่ะแค่นั้น
ซุมื้อ
ทุกวันค่ะ
โอ้ป้าพาไปเบิ่งบ่อพ่อแม่พันธุ์นี่ไป
ค่ะ
ครับเดี๋ยวสิว่าเพิ่นอ่านบ่กล้าลุยขี้ตมเบิ่งได้ครับนี่พี่น้องนี่พ่
<chuckles>
โอ้สิว่าอันพ่อแม่เลี้ยงเป็นคนเลี้ยงบ่มาถ่ายรูปโชว์ซื่อๆอีกละ
ค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวเขาสิบ่เชื่อ <laughs> น้องเพิ่นเป็นคนลุยนะครับนี่ครับนี่ครับเลี้ยงเองคัดเองไปส่งเองน้องป๊อบเนาะ
ถูกต้องค่ะขับรถไปส่งลูกค้าเองเลย
ครับ โอ้ นี่บ่บ่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ใช่ค่ะนี่บ่อแม่พันธุ์ค่ะ
ครับใส่เอา
ใช่
จับมาจับมาเบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งนะครับพี่น้อง
บ่อแม่พันธุ์จะเป็น
ของแท้เลยนี่พ่นน่ะพ่นโอ้จับกบท่านอยู่ตอนนี้ <laughs> รุ่นนี้รุ่นนี้เพิ่นจักเดือนครับ
รุ่นนี้ประมาณเอ่อตอนนี้เพิ่นอายุประมาณสิบสิบสิบสี่เดือนค่ะสิบสี่สิบห้าเดือนแล้วเนี่ยรุ่นนี้
ครับ คือนี่คือว่าพร้อมเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้ว
ใช่พ่อพ่อแม่พันธุ์แล้วค่ะพ่อแม่พันธุ์ปีแรกอันนี้
โอ้ครับผม
ค่ะ
รุ่นนี้นี่บ่ที่ว่าจำหน่ายจังไดก็
อ่าตัวนี้ค่ะตัวเมียตัวละร้อยยี่สิบบาทตัวผู้เนี่ยตัวตัวเมียนะคะตัวละร้อยยี่สิบบาทไซส์นี้เลย
ครับ
ใช่ค่ะ
เอาในบ่อนี่มีมีแต่ตัวเมียบ่หรือมีตัวผู้นำ
ค่ะตัวผู้ตัวเมียแยกกันค่ะ
โอ้ครับจะมาร่วมกันตอนไหนบัดนี้ครับ
ใช่ ผสมพันธุ์ค่ะพี่
โอ้ตอนที่เฮาสิผสม
ใช่ค่ะต้องผสมอย่างเดียวเลย
ครับ ปกติอยู่นี่จักมือจักมือผสมเทื่อนึงครับ
อ่าปกติแม่นบอกคะ
ครับผม
สิบวันค่ะสิบวันผสมหนึ่งครั้งค่ะ
สิบมือผสมเทื่อนึง
ใช่ค่ะ
โอ้บ่อเอาบ่อของเฮานี่บ่อนึงนี่เฮาสิใส่ไปจักคู
สองร้อยคู่ค่ะ
สองร้อยคู
คู่ใช่
นี่คือบ่อนี่ล่ะกว้างยาวหลายปานใดนอนนี่ครับ
กว้างสามเมตรยาวยี่สิบห้าเมตรค่ะ
ยาวยี่สิบห้าเมตรกว้างสามเมตร
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ประมาณเจ็ดสิบตารางใส่ไปสองร้อยคู
ใช่ค่ะสองร้อยคู่สี่สี่ร้อยตัวสองร้อยสี่ร้อยตัว
ครับเพิ่นก็สิไข่บ่บัดนี้
ใช่ค่ะพ่อคืนเดียวค่ะ
เฮา เอาเอาลงเอาลงไว้ในบ่อคืนเดียว
ใช่ค่ะแล้วก็จับขึ้นค่ะ
ครับเพิ่นก็สิไข่
ใช่ค่ะ
ตอนเช้ามาเฮาก็มาเอาออก
ใช่ค่ะจับพ่อแม่พันธุ์ออกแล้วก็ทิ้งไข่ไว้ในบ่อ
โอ้พุ่นนะครับโอ้ของแท้เลยเด้นี่บ่ย่านเสือดำบ่
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ <chuckles> โอเค
<laughs> เอามามาขึ้นมาพ่อละครับ
พอละโอเคจบ
ใส่แรงงานน้องเลย
ดำเรียบร้อยไม่เป็นไร
<laughs> พุ่นนะไปฮอดพุ่นเลยนะครับพี่น้องนี่หลายบ่อแห้งเดี๋ยวอ่ะไปเดี๋ยวไปเบิ่งบ่อหวกนิดนึงบ่อหวกอยู่ไสครับบ่อหวก
ซ่อนหวกไหมคะ
โอ้สอนก็ได้ครับมา
ซ่อนมาแม่ซ่อนหวกมา
เบิ่งผู้สาวสอนหวกน้องป๊อบ
ค่ะ
พี่น้องหลายๆคนเพิ่นถามนะครับเลี้ยงกบหลายปานนี้สี่สิบห้าสิบบ่อ
ค่ะ
เอาไปขายไสครับ
ปกติเอ่อส่วนหลักๆก็คือออนไลน์ด้วยแล้วก็วิ่งส่งด้วยค่ะขับรถไปส่งให้ลูกค้าใช่
ครับ ขายช่องทางออนไลน์
ใช่ออนไลน์ค่ะ
โอ้ขออนุญาตถามนิดนึง
ค่ะ
ก่อนสิมาเลี้ยงกบอยู่บ้านสองปีตะกี้อยู่ไสครับ
อยู่ชลบุรีค่ะ
บ่ครับ
ใช่ค่ะ
เฮ็ดงานอยู่ชลบุรี
ถูกต้องค่ะ
ก็มาอยู่บ้านสองปี
สองปี
มาอยู่ตอนแรกๆหู้สึกจังไดทำใจจังไดว่าสิได้มาเลี้ยงกบเนี่ย
ครั้งแรกบอกขึ้นค่ะพี่บอกขึ้นว่าเจ้าของสิอยู่ได้
บ้า
ใช่
โอ้ไปลองมาอยู่เล่นๆไว้ซะละ
ค่ะแล้วก็อยู่ได้ <laughs> ถูกต้องค่ะเพราะว่ามาเป็นการตลาดให้ที่บ้านหลายๆอย่างด้วยค่ะ
อยู่ได้จนฮอดสองปีแล้ว โอ้ครับสิกลับไปชลบุรีอีกบ่บัดนี้
ไม่ไปค่ะ
บ่ไปแล้ว
อยู่บ้านทำงานที่บ้านค่ะ รายได้ดีกว่า
<laughs> โอ้สุดยอดเด้อครับพี่น้องนี่อันนี้คือคือใส่หวกเนาะครับเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะลูกออส
ครับ
กำลัง
รุ่นรุ่นรุ่นนี้ว่าง่ายๆเพิ่นก็กินอันอาหารเม็ดหรือบ่ครับ
อาหารเม็ดแล้วค่ะ
อ๋อกินอาหารเม็ดแล้ว
ใช่ อ๋อ
ตอนเป็นหวกตอนเป็นหวกนี่เฮากินให้กินอาหารเม็ดแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ โอ้ถ้าเบิ่งเด้อครับพี่น้องนี่ครับหวกหวกซ้อนหวกซ้อนหวก ของแท้ โอ้ อาด มีมีแต่โตอ้วนเนาะครับเนาะ
ใช่
มีแต่โตอ้วนพุ่นน่ะ อุ้ย ปาด
อืม
อ้วนแห้งนะครับนี่ครับนี่
ถูกต้อง
โอ้ พุ่นนะครับพี่น้องพุ่นน่ะ โตงามแห้ง
ใช่
เอาไปหมกมึงเนี่ยเนาะ
<laughs>
<laughs> หมกหมกใส่ผักอีตู
ใช่ค่ะหมกหม้อ
<laughs> เอา ระวังหวกลูกกบน้อยกับแม่พันธุ์ตัวไหนขายดีสุดครับ
ลูกกบค่ะตอนนี้ใช่ลูกกบขายดี
บ่ครับ กบน้อย
ใช่
หมายถึงว่าอันที่ว่าบางหันใส่หนึ่งบาทสองบาทบ่ครับ
ใช่หนึ่งบาทสองบาทขายดีค่ะช่วงนี้ใช่
อืม ก่อนเฮาสิได้ขายที่น้องป๊อบบอกว่าไปขายทางโซเชียลนี่
ค่ะ
เฮามีการเริ่มจังไดครับคือได้ขาย
อ๋อก็คลิปใน TikTok ค่ะ
บ่ครับ
ใช่ทำคลิปลงคลิปเดียวเท่านั้นค่ะ
ถ่ายคลิปลง
ถูกต้อง
คนเขาเข้าไปเบิ่ง
เข้าไปดูแล้วคราวนี้ก็เป็นกระแสขึ้นมาแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็เรื่อยๆเลยค่ะพี่ใช่
ครับเขาเห็นว่าเฮาหน้าตาดี
ก็นิดนึงค่ะ
โอ้เลยขายดีมาเลย
ใช่ค่ะแล้วเขาไม่เห็นแบบเหมือนผู้หญิงอะเขามาทำกบเขาไม่ค่อยเห็นกันใช่ไหมคะพี่
ครับ
แล้วคราวนี้เรา เราก็เหมือนแบบ
เป็นคนรุ่นใหม่
ใช่คนคนรุ่นใหม่ผู้หญิงคนรุ่นใหม่มาทำกบอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยเห็นกัน
ครับ
ค่ะเขาก็เลยติดตามแล้วคราวนี้ก็ ก็เหมือน
เป็นไวรัล
ก็ ใช่เป็นไวรัล
โอ
เป็นไวรัล้ ค่ะ
ก็เลยก็เลยมีคนติดตามมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ก็เลยได้ขายมาเรื่อยๆ เคยขายจำได้บ่เคยขายทั้ง ทั้งซื้อนี่ได้หลายสุดมือหนึ่งนี่ขายจักโต
วันหนึ่งอ่ะเคยถึงประมาณแสนตัว ลูกกบไซส์หนึ่งบาทแสนตัวลูกค้าเอาวันเดียว
ส่งเป็นแสนโตพุ่นนะ
ใช่ค่ะ
อ่าไปส่งไปส่งไสครับ
ส่งส่งข้ามข้ามลาวค่ะส่วนมากใช่ค่ะ
โอ้บ่ครับ โตจักบาทครับ
ตัวละหนึ่งบาทค่ะ
ตัวละหนึ่งบาท
ใช่
แสดงว่ามื้อนั้นมื้อเดียวได้เงินเป็นแสนได้สนะ
<laughs> ก็ก็ใช่ค่ะ
โอ้ผู้บ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้อง ขายขายกบมื้อเดียวได้เงินเป็นแสน
แสนสาหัส <laughs> ค่ะ
โอ้ โอ้ เอาไอ้ขออนุญาตถามเทคนิคเนี่ย เลี้ยงกบเขาเลี้ยงยังไงเพิ่นจังสิโตใหญ่ไว้
ให้อาหารอัดอาหารค่ะ
ครับ อัดอาหาร
ใช่อัดอาหาร
ครับผม
ให้เขาค่ะ
ที่สำคัญนี่การการเลือกอาหารนี่ก็มีส่วนบ่ครับ
ยิ่งโปรตีนสูงยิ่งโตเร็วค่ะใช่
อืม แต่อยู่นี่ก็คือหนึ่งก็คือที่ฟังมาคือหนึ่งเพิ่นจะให้อาหารเช้าแลงบ่ครับ
เช้าเย็นค่ะ
ครับ แล้วก็สองก็การเปลี่ยนน้ำ
ใช่ค่ะการถ่ายน้ำการถ่ายน้ำ
เปลี่ยนน้ำก็เช้าแลง
เช้าเย็นค่ะเหมือนกัน
ครับ ก็คือเปลี่ยนน้ำนี่เราก็สิเปิดน้ำใหม่ใส่
ค่ะแล้วก็ดันน้ำเก่าออก
โอ
ใช่
้ ครับครับ ระดับน้ำนี่ถ้าเป็นห่วงนี่ก็สิประมาณนี้บ่ครับ
ค่ะหนักแข้งด้วยค่ะ
เพียงหน้าแข้งเนาะ ประมาณยี่สิบสามสิบเซน
ใช่ค่ะ
ครับ ถ้าเป็นไส้นี่ก็บ่ต้องใส่น้ำหลายบ่น้องป๊อบ
ลูกกบใช้น้ำน้อยค่ะนิดเดียวเสมอตัวเขาค่ะ
โอ้บ่ครับ
ใช่ค่ะใส่น้ำเสมอตัวเขา ไม่ต้องลอยให้เขาเดินได้ให้เขาเดินได้กระโดดได้ปกติค่ะ
อื ม ครับ อันนี้ก็คือจะจะอยู่ในบ่อนี่ตั้งแต่แรกเกิดจนฮอดจักมื้อครับ นี่นี่บ่อนี่
เขาเขาเขาจะอยู่ในบ่อนี่ประมาณสิบแปดวันค่ะ
ในบ่อหวกนี่ละ
ใช่ค่ะ
ประมาณสิบแปดมื้อ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็สิ ย้ายบ่ครับ หรือว่าหรือว่าปล่อยน้ำออกครับ
ตักค่ะเขาเรียกว่าตักสิบแปดวันเขาเขาเขาจะเริ่มเป็นแข้งเป็นขาค่ะโตเต็มที่แล้วเราก็ตักลูกกบแล้วก็ไปใส่ย้ายไปอยู่บ่อเล็กค่ะ
โอ
บ่ออีกบ่อหนึ่งลูกก้บค่ะ
ครับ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 ก็ย้ายมาอยู่บ่อนี่
ใช่ค่ะย้ายเลย
ก็สิเป็นไส้หนึ่งบาท
ใช่ค่ะ
โอ
เตรียมเป็นไซส์หนึ่งบาท
้ เลี้ยงไปอีกจักหน่อยก็สิเป็นไส้สองบาท
ใช่ค่ะสี่สี่เอ่อประมาณสิบแปดถึงสิบแปดถึงยี่สิบกว่าวันเขาจะเริ่มเป็นกบใช่ไหมคะแล้วคราวนี้ประมาณสี่สี่สิบห้าวันเขาจะเป็นกบไซส์หนึ่งบาทออกออกจำหน่ายให้ลูกค้าได้แล้วค่ะ
โอ้ ครับครับครับอืมเอามาอยู่บ้านสองปีเป็นไดมีความสุขบ่
มีค่ะ <laughs> มีมีมีความสุขค่ะได้ได้อยู่กับพ่อกับแม่แม่นบ่คะ
ครับ
เป็นเจ้าของธุรกิจเองทำเอง
ครับ
เนี่ย
เป็นนายเจ้าของ
เป็นใช่ค่ะ
ครับ โอ้อยากกินหยังก็ได้กิน
ใช่อยากเที่ยวไหนก็ได้ไป <laughs> อยากทำอะไรก็ได้ทำค่ะใช่
อ่าสุดยอด ครับ ตอนแรกก็เป็กจักหน่อย
ปกติค่ะ
<laughs> อ่าชีวิตของเฮาเนาะ <laughs> หุ่นเด้อเบิ่งนะครับพี่น้องผมแล้วโอ้เป็นตาอ่อนซ้อนนะครับนี่ครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ปัจจุบันนี่ก็ส่งทางไหนเนี่ยครับน้องป๊อป
ส่งทางไปรษณีย์ค่ะส่งส่งหนึ่งทางไปรษณีย์แล้วก็ขับรถไปส่งให้ลูกค้าแล้วก็ขายหน้าร้านค่ะมีสามสามอย่าง
ครับ เคยขับรถไปส่งไกลสุดไปหอนไสครับ
หนองคายค่ะ
หนองคายครับ
ใช่ค่ะ
หนองคายเฮาก็ไปส่งเอง
ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะส่งแค่โซนอีสานถ้าเป็นไซส์ไซส์ตัวละบาทเราจะส่งแค่โซนอีสานเท่านั้นนะคะพี่ใช่
ครับ มีมีอันกำหนดบ่ครับว่าอันสั่งจักโตจั่งสิไปส่ง
ขั้นขั้นต่ำหนึ่งหมื่นตัวค่ะพี่
ครับหนึ่งหมื่นโต
ใช่เราเราถึงขับรถไปส่งให้อะค่ะแต่ถ้าส่งไปรษณีย์ขั้นต่ำหนึ่งร้อยตัวเท่านั้นค่ะ
ครับ ส่งไปรษณีย์คิดค่าส่งจั่งใดครับ
ค่าส่งบวกค่ากล่องสองร้อยบาทค่ะพี่
โอ้
ใช่อาจ
สมสมมุติว่าลูกค้าสั่งกบรุ่นนี้สามร้อยโต
ใช่ค่ะ
ก็บวกไปอีกสองร้อย
ถูกต้องค่ะเป็น
เป็นห้าร้อยครับ เอาอ้ายลืมถามกบกบของเฮานี่สายพันธุ์อิหยัง
จานผสมนาค่ะพี่
กบจานผสมกบนา
ใช่ จานผสมนา
มีจุดเด่นจั่งใดแหน่ครับ
ก็ไข่ไข่ดกค่ะพี่เขาไข่ไข่ดกแล้วก็ให้ให้ให้ผลผลิตได้เร็วสิบวันไข่สิบวันไข่
โอ้ว่าครับ
ใช่ค่ะ
สิบมื้อไข่เทื่อหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอ้ หมุนเวียนไปเรื่อยๆจั่งซี้
ใช่ค่ะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เพิ่นสิอยู่ได้จักปีครับไข่ให้เฮาจักปี
พ่อแม่พันธุ์เราใช้สองปีค่ะ
สองปี
ใช่สองปีเท่านั้นค่ะแล้วเราก็เออเป็นรุ่นไปเรื่อยๆค่ะ
ครับผม โอ้ สุดยอดนะครับพี่น้อง เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับนี่ครับเอาให้น้องป๊อบฝากช่องทางการติดต่อหนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ Facebook นะคะชัยวัฒน์ฟาร์มกบเพจชัยวัฒน์ฟาร์มกบ TikTok รัฐานิตสำแดงเดชพิสิทธิ์ค่ะแล้วก็
ครับ
ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก ห้า แปด แปด สอง หนึ่ง เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก ห้า แปด แปด สอง หนึ่ง ค่ะ
เอาฝากอีหยังถึงเกษตรกรรุ่นใหม่จักหน่อยเนี่ย สมมุติว่าไผสิคือเฮาอะนะครับ
ค่ะ
คิดที่สิกลับมาอยู่บ้านเฮามันเป็นจั่งใดอยู่บ้านเฮาเอาอยู่ได้บ่ครับ
อ่าอยู่ได้ค่ะพี่อยู่อยู่ได้แล้วก็หนึ่งหนึ่งเลยแบบว่าเราต้องมีเป้าหมายก่อนแล้วก็ค่อยค่อยออกมาข้างนอกนะคะว่าเป้าหมายเราอยากทำอะไรเราความอดทน ขยันแล้วก็ความพยายามที่เราต้องมีค่ะ
ครับ อยู่ได้อยู่แล้วล่ะเนาะ
ใช่ค่ะถ้าเรามีความอดทนความขยันอยู่อยู่ได้ค่ะทุกที่
ครับผม อ่า เอาหน้าตาดีจั่งซี้แต่งตัวงามๆมันมามามาที่แรกก็มีคนเขาสบประมาทเราบ่
เขาไม่คิดว่าเราจะทำได้
บ่ครับ
<laughs> ไม่คิดว่าเราจะกลับมาอยู่ที่นี่ได้เพราะว่า คือเฮา เฮาเฮาบ่ค่อยมักพวกนี้ปานใดอะ
ซุมื้อมักแล้วบ่ซุมื้อนี้
ซุมื้อนี้มักนะคะพี่มากมาก
ครับ
ค่ะ
เป็นหยังคือมักเอ้า
ก็เราเห็นรายได้
ครับ
เราเห็นช่องทางในการหาเราเห็นรายได้เราเห็น
อ่า มีความสุข
อ่าใช่มีมีความสุขด้วยแล้วก็ใช่หลายๆอย่าง
เนาะ ได้เงินหลายปานนี้เป็นหยังสิบ่มักเนาะ
ถูกต้อง
มื้อละแสน
<laughs>
<laughs> ปัจจุบันก็มีหน้าร้านอยู่ขายหน้าร้านก็ขายดีแรงบ่
หน้าร้านก็ขายค่ะพี่หน้าร้านก็ขายดี
ครับหน้าร้านก็ขายสามารถอันมาจอดได้เด้อครับ พี่น้องเด้อ ถนนเส้นมุกดาหารไปนครพนมเนาะ
ใช่ค่ะสองหนึ่งสองค่ะ
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหก <laughs> ถนนหมายเลขสองหนึ่งสองบ้านแดนสวรรค์
ใช่
ตำบลอุ้มเมา
อำเภอท่าพนม
ครับอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม
ค่ะ
มาบ่ถือก็ตั้ง จี พี เอส มาเลย
ใช่ค่ะใช้วัดฟาร์มกบขึ้นเลยค่ะ
ครับผม อ่ะโอเค เอามื้อนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ
น้องป๊อป ขอบคุณน้องป๊อประธานิตโกพลนะครับ ที่ให้เยี่ยมชม ให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงกบ พี่น้องผู้ใดอยากไปเลี้ยงก็ลอง โทรสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับเด้อ ปรึกษาได้ทุกเรื่องเนาะครับ โทรมาจีบก็หลายเพิ่นว่า <laughs> เอาคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ